สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับโรตารี่เม็ด80นะครับโชคชัยนะครับ ตัวนี้สภาพฝาหลังฝาบนเดิมๆนะครับ สีสันสดๆเดิมๆนะครับ ฟันก็ใช้งานได้นะครับ ครับมียอยปั่นให้ครบนะครับ ตัวนี้เป็นของโชคชัยนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 29,500 บาทนะครับ ราคาก็ต่อรองได้ครับ โรตารี่เม็ด80นะครับ โชคชัยนะครับ ใส่รถไม่เกิน 50 แรงนะครับ คูโบต้านะครับไม่เกิน 51 แรงยันมานะครับ ใครสนใจนะครับ โทรสอบถามได้ครับ อยู่ร้านภูมินแท็กเตอร์ครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ ใครที่หาโรตารี่ไว้ใช้งานนะครับ ช่วงนี้ก็โทรสอบถามได้ครับ หรือแวะเข้ามาดูก่อนก็ได้ครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับภูมินแท็กเตอร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ